สวัสดีครับผมบอยครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวลูกค้าได้ชมนะครับเป็น รถยนต์ FordRanger Raptor นะครับราคาขายนะครับวันนี้อยู่ที่ 1,709,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นสีเทานะครับก็เลยเป็นราคา 1,709,000 บาทนะครับปกติถ้าสีอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,699,000 บาทนะครับก็คันนี้ต้องบอกว่า รถ Raptor นั้นเท่อยู่แล้วหล่ออยู่แล้วตอนนี้ว่าเรามาใส่กันชนหน้าให้เท่ให้ดุดันยิ่งขึ้นครับตรงนี้นะครับกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นกันชนหน้าของ Hamer นะครับกันชนหน้าเหล็กนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เข้าเรียกว่าตรงรุ่นของ Ford Ranger เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวให้แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผมส่วนตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของเดิมนะครับเป็นของเดิมของ Raptor อยู่แล้วนะครับเป็นสีเทานะครับเทาเข้มนะครับตัวไฟด้านหน้าเองก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นแบบ Bi-LED ด้วยนะครับผมเพิ่มความสว่างให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของ Raptor อย่างที่ลูกค้าทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัวแก้มเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวของ Raptor นะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยที่บอยเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีหูลากสีแดงเพิ่มมาแต่ว่าถ้าด้านล่างเองแล้วเนี่ยตัวของ Raptor เองก็จะมีตัวแข้งกันกระแทกอยู่แล้วก็จะมีหูลากของเขาอยู่แล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเราเพิ่มความเท่ ความแข็งแกร่งเข้าไปนะครับกับชุดของกันชนหน้า Hamer นะครับผม ก็เดี๋ยวบอยพามาดูด้านในนะครับว่าด้านในนั้น มีอะไรบ้างอ้อก่อนไป ดูล้อก่อนครับผมล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อ ขอบ17นะครับลายก็จะเป็น ล้อของ Ford สีดำนะครับยางก็จะเป็นยาง BF เลยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าให้มาพร้อมลุยทุกสภาพถนนเลยนะครับสำหรับยางไซส์นี้นะครับเป็น ไซส์ขอบ17นะครับที่บอยแจ้งไปนะครับ บันไดนะครับบันไดก็จะเป็นบันไดขนาดใหญ่สีดำเป็นบันไดโลหะนะครับพร้อมกันลื่นนะครับตัว มือเปิดกับตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเทาแบบเดียวกับตัวของกระจังหน้านะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ตัวของมือเปิดนะครับก็จะมี keyless นะครับกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ตัวด้านในนะครับตัว เบาะเองนะครับเริ่มจากตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับพร้อมกับตัวเบาะหนัง Alcantara นะครับก็จะเพิ่มความกระชับในการนั่งนะครับแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินแถบสีเทานะครับตัวเบาะพนักพิงเนี่ยก็จะมีปีกที่ขนาดใหญ่นะครับเวลาเรา ใช้สมรรถนะที่สูงเนี่ยตัวเราจะไม่หลุดออกจากเบาะนะครับแล้วก็จะปักคำว่า Raptor อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวของระบบไฟหน้านะครับเป็นระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับตัวของคอนโซลนะครับจะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวกรอบแอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับก็เพิ่มลูกเล่นเข้ามานะครับ ตัวรถนะครับตัวพวงมาลัยเองเนี่ยก็จะมี paddle shift มาให้นะครับในรุ่นของRaptor นะครับก็จะมีแป้นบวกลบนะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ เรียกว่า ใช้งาน ประสิทธิภาพสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมกับมี mark ตัวพวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น พวงมาลัยที่หุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ พร้อมกับตัวอักษรปักเรียกว่า มีคำว่า Raptor นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนหมวดการขับขี่นะครับ6โหมดด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอ SYNC นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่โทรออกฉุกเฉิน 1669 ให้อัตโนมัตินะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบแยกซ้ายขวานะครับผม ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 10 speed นะครับ ก็จะมีระบบเปลี่ยน ระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็นแบบ part time นะครับ 4H 4 Low นะครับหรือ 2H นะครับตัวนี้ ก็ มาเดี๋ยวบอยพามาชมด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็บอยเปลี่ยนกันชนนะครับของ เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นกันชนเหล็กสีดำตอนนี้บอยเปลี่ยนเป็น กันชนหลังของ Hamer เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพิ่มตัวของไฟถอยไปแล้วก็จะมีในส่วนของห่วงลากนะครับ สีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของด้านท้ายเองนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ขึ้นที่หน้าจอตรงกลางนะครับ กล้องจะถูกฝังอยู่ที่ใต้โลโก้นะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นสี เดียวกับมือเปิดด้านหน้านะครับ ก็คือจะมีเราก็จะมีตัวล็อกฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับ ตัวฝากระโปรงท้ายเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Easy Lift นะครับ ก็จะยกแบบเรียกว่ามือเดียวก็ปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวของ liner ก็จะมีมาให้เลยนะครับ เป็น liner ไร้ขอบนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ซ่อนไว้นะครับ แล้วก็ตัว Ranger Raptor เองนะครับ ก็จะมีเพจนะครับ เพจ ตัวนูนะครับ เขียนคำว่า Raptor อยู่นะครับ ตรงนี้ ก็ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับโปรโมชั่น Ford Ranger นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถที่โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์ติดต่อบอยก็เช่นเดิมครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับ หรือ ID Line บอยนะครับ ก็ sirimongkol นะครับ เดี๋ยวบอยขึ้นลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับ อยากสอบถามปัญหาเรื่องรถ เรื่องของ Finance นะครับ เรื่องการใช้เงินออกรถหรือแคมเปญต่างๆนะสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ยังไงบอยฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ